หรือว่าทำงานกลับมาเหนื่อยๆนะเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะแล้วก็สิ่งที่พบจริงๆเนี่ยก็คือว่าเราเปิดเครื่องเล่นเกมออกมานะครับแล้วเราก็ปิดนะเราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับเอออยากเล่นเกมนะซื้อเกมมาใหม่แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยก็ไม่แม้แต่ที่จะเปิดเกมมาด้วยซ้ำนะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะครับไปดู YouTube ดีกว่านะไปอ่านการ์ตูนดีกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าเงี้ยท่านผู้ชมเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะก็อยากรู้นะครับว่าเอ๊ะไอ้เนี่ยมันคืออะไรนะทำไมเราถึงมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับในการที่เราจะใช้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆในชีวิตเราเนี่ยมันก็จะมีสองอย่างที่เราแบ่งแบบหยาบๆนะคือการใช้เอ่อพลังงานทางกายใช่ไหมอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะเช่นการเดินเช่นการนั่งเช่นการยกของเช่นการออกกำลังกายเนี่ยมันคือการใช้พลังงานทางกายนะครับในการทำอะไรต่างๆเนาะแล้วก็แน่นอนว่าพอเราทำไปสักพักเราก็จะเหนื่อยถูกไหมอันนี้รวมไปถึงการทำงานด้วยเนาะแต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยก็คือการใช้พลังงานทางใจนะครับใจเราเนี่ยก็มีพลังงานเหมือนกันเนาะแล้วก็บางทีอ่ะมันอาจจะรวมไปถึงแบบการใช้พลังงานทางสมองเหมือนกับเราเหนื่อยๆมาใช่ไหมแล้วเราก็พบว่าเออเราต้องคิดเนี่ยเราก็ไม่อยากทำนะครับลุงแมวลองไปค้นดูนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วการเล่นเกมที่เรามักจะเชื่อกันว่าหรือว่าเราอาจจะมีภาพจำนะว่าการเล่นเกมเนี่ยมันคือการพักผ่อนนะครับตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดก็ได้นะการเล่นเกมจริงๆเนี่ยมันคือการเอ่อสร้างภาระนะทางจิตใจอยู่ประมาณนึงนะครับเราใช้พลังงานเอ่อทางจิตใจไปเยอะเหมือนกันนะในการที่จะต้องเล่นเกมนะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยทำให้เหมือนกับในส่วนลึกๆของเราเองอ่ะเราอยากจะเล่นเกมใช่ไหมแต่เราก็รู้สึกว่าโอ้มันเหนื่อยเกินไปหรือว่ามันขี้เกียจเกินไปในการที่จะเล่นเกมเนี้ยเลยไปทำอย่างอื่นนะครับลุงแมวก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูเนาะเอ๊ะทำไมนะครับอ่านนิยายนะหรือว่าอ่านพวก light novel หรืออ่านการ์ตูนนะดู YouTube นะครับดูซีรีส์แล้วก็เล่นเกมเนี้ยทำไมลุงแมวรู้สึกว่าไล่ตามนี้เนาะทำไมลุงแมวรู้สึกว่าอ่านนิยายเนี่ยหรือว่าอ่านการ์ตูนเนี่ยมันสบายสุดนะแล้วก็ดู YouTube นี่ก็สบายรองลงมานะดูซีรีส์นี่ก็หนักขึ้นไปอีกนิดนะแล้วก็เล่นเกมเนี่ยรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่แบบว่าเสียไปเยอะนะเขาก็บอกว่ามันชัดเจนมากนะเอ่อในเชิงของการอ่านนิยายนะการอ่านนิยายหรือว่าการอ่านการ์ตูนเนี่ยนะครับมันคือกิจกรรมที่เป็น active นะคือเราเป็นคนเปิดหน้านะเราเป็นคนกดเลื่อนนะแต่ว่าภาระทางจิตใจเนี่ยมันน้อยเนาะเราไม่ต้องคิดมันก็แค่ไปเรื่อยๆกับเรื่องที่เขาจะพาเราไปจูงมือเราไปเนาะเราก็มีแค่แบบหน้าที่ในการค่อยๆเลื่อนเลื่อนไปเราอาจจะหยุดจะอ่านช้าอยากจะอ่านเร็วอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของเราเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าการอ่าน light novel การอ่านนิยายการอ่านการ์ตูนเนี่ยมันรู้สึกสบายกว่ารู้สึกผ่อนคลายกว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับกิจกรรมอื่นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูการดูพวก YouTube นะการเปิดดูเนี่ยความเจ๋งของมันก็คือว่ามันเป็นกิจกรรมที่เป็น passive นะคำว่า passive ของลุงแมวก็คือว่าเราเปิดแล้วก็ปล่อยให้มันไหลเข้ามาใช่ไหมแล้วเราอาจจะมี active บ้างก็คือว่าเบื่อๆแล้วก็แค่แบบเอ้ยงั้นเราไม่ดูช่องนี้แล้วเราไปดูช่องอื่นดีกว่าทั้งสั้นทั้งยาวความหลากหลายของคอนเทนต์เนอะลุงแมวว่ามันมีอีกอันนึงคือเราไม่ต้อง commit นะครับไม่ต้อง commit ในความหมายที่ว่ามันเป็นอย่างน้อยก็หนึ่งคลิปอะจบหรือว่าห้านาทีจบแปดนาทีจบเนอะแล้วก็ถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆไม่ต้องเหมือนกับมีภาระ ทางใจมาสร้างความผูกพันว่าเราจะต้องดูต่อ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยให้ความรู้สึกว่ามันเป็นการพักผ่อนไกลๆนะ คือแบบไหลเข้ามานะ คือมันมันก็เลยรู้สึกสบายนะ มันไม่ได้สร้างภาระทางสมองหรือว่าสร้างภาระทางใจนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเราลองไปดูตัวพวกสตรีมมิ่งต่างๆนะ พวกซีรีส์นะครับ หรือว่าพวกหนังเนี่ยดูเหมือนจะเป็นความบันเทิงใช่ไหม แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันก็สร้างภาระทางใจความยาวอ่ะ เราจะดูให้รู้เรื่องหนังเนี่ยก็ต้องประมาณชั่วโมงกว่าหรือสองชั่วโมงถูกไหม แล้วเราก็ต้องนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปกับมันเรื่อยๆนะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราดูไปแค่สิบนาทีแล้วเราปิด แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะดูไปถึงจุดที่มันสนุกอ่ะสิบนาทีมันอาจจะเป็นแค่เกริ่นอยู่ หรือว่าอาจจะแค่แบบผูกปมอะไรบางอย่างเห็นไหม มันมีภาระที่เกิดขึ้นในใจเราประมาณนึงนะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ลุงแมวเองนะไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นหรือเปล่านะ เวลาดูพวกเอ่อสตรีมมิ่งอ่ะ ถ้าแบบเหนื่อยๆ ไม่ดูสตรีมมิ่งนะ ดู YouTube ดีกว่า มันเป็นคลิปสั้นมันสบายกว่า แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าอยากจะ commit อ่ะ อยากจะแบบพักผ่อนที่รู้สึกว่าต้องตั้งใจกว่านั้นนะถึงจะไปดูพวกสตรีมมิ่ง อันนี้ไม่รู้ใครเป็นบ้างเนอะ แล้วที่ <laughs> hardcore นะคือเกมเนี่ยมันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะ มันเป็นกิจกรรมที่ active ใช่ไหมเราต้องบังคับอะไรตลอดเนอะ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยมันยัง เอ่อ เขาบอกว่ามันเป็น cognitive load นะครับ ก็คือว่ามีเรียกร้องการคิดเนาะในเชิงสมองนะครับ ว่าแบบต้องวางแผน เขาบอกว่าในขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอยู่บนโซฟาสบายๆ หรือว่าในเคสของเราเนี่ย เอ่อ บนที่นอนสบายๆนะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในหัวของเราเนี่ยเรากำลังวิ่งมาราธอนอยู่นะครับ มันเหนื่อยนะ หรือแม้แต่การบางทีเนี่ยก็วิ่ง sprint อยู่นะ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมการเล่นเกมมันเหนื่อย ใจของเราลึกๆอ่ะเลยก็เลยปฏิเสธมันนะ โอ้อยากจะเล่นเกม แต่ก็ไม่อยากจะจับขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยนะลุงแมวมหัศจรรย์มาก เอ่อ Dragon Quest เอ่อ หนึ่ง สอง เนาะ ทู ดี เอช ดี Remaster เนี่ย หรือว่าแม้แต่ก่อนอันนี้นะ Ghost of Yotei หรือแม้แต่ก่อนอันนี้เนี่ยคือเกมที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ดีเนาะ ใช้เอามาตรฐานเกมมาตัดสินนี่คือมันเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถแบบเล่นกับมันไปได้เรื่อยๆเนาะ แต่ว่ามันก็จะเกิดความรู้สึกที่ว่าเออยังไม่อยากเล่นน่ะ รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเกินไปนะ มันก็ลองไปค้นต่อเงี้ย เขาบอกว่าเกมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่ประมาณสามประเภทนะครับของเกมนะ คือเกมที่เอาแบบเกมที่สร้างภาระนะ ภาระทางจิตใจนะ ภาระทางการตัดสินใจเนี่ย อย่างเช่นว่าเอาง่ายๆอย่างเช่นลุงแมวไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นหรือเปล่านะ เช่นเกมพวกสาย อาร์ พี จี อ่ะ ดูเหมือนมันจะชิลๆใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงมันไม่ชิลเนาะ เราต้องจำเรื่องได้ มันเรียกร้องให้เราต้องจำเรื่องได้ จำตัวละครได้ คนนี้มันเป็นใคร คนนั้นมันเป็นใครเนาะ แล้วมันใช้เวลาแบบ ยี่สิบสามสิบ ชั่วโมง มันคล้ายๆกับการดูซีรีส์นะครับ ที่ต่อเนื่องยาวนาน อันนี้ก็เป็นภาระทางจิตใจประมาณนึงแล้วเนาะ พอเรา follow อันนี้ใช่ไหม มันยังเรียกร้องการบริหารจัดการเนาะ เช่นแบบเราจะใส่ชุดไหม เราจะเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะต้องไปทำอันนี้ เราไปทำอันนั้นต่อนะครับ คือใจเราอ่ะมันไม่ได้หยุดพักเนาะ เพราะนั้น ก็ทำให้เกมที่ดูเหมือนว่ามันน่าจะแบบชิลๆอ่ะแต่มันก็ไม่ชิลเนาะเพราะว่ามันสร้างภาระทางใจแล้วก็ทางสมองนะครับเป็นเกมที่พักผ่อนแหละแต่ว่ามันต้องใช้พลังงานทางใจซ่อนอยู่แล้วเราไม่รู้ตัวเนาะอย่างที่สองเนี่ยคือไปอีกด้านตรงข้ามอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเกมสำหรับการบำบัดได้อ่ะอันนี้น่าสนใจนะถามว่ามันต้องมีภาระทางใจหรือว่าภาระทางการตัดสินใจไหมมันมีนะครับแต่มันจะออกมาในรูปแบบซ้ำๆแล้วก็ควบคุมได้เข้าใจได้แล้วพอเราทำถึงจุดหนึ่งอะสมองเราแทบจะไม่ต้องคิดเลยเช่นนะพวกเกมเอ่อทำฟาร์มต่างๆนะเช่นเอ่อที่เราบอกว่ามันเป็นเกมที่ฮิวใจมากๆนะ Story of Seasons Grand Bazaar อย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องทำอะไรที่แบบมันซับซ้อนเกินไปนะครับตื่นเช้ามาไปรดน้ำต้นไม้ถูกไหมอ่าเก็บของเอาต้นไม้ไปปลูกเนาะไปเลี้ยงวัวเงี้ยให้ข้าวน้องๆนะอ่ะไปทักทายคนที่ตลาดคือมันไม่ได้มีแบบเหมือนเป็นแบบ strategy อะไรที่แบบกลยุทธ์อะไรที่บังคับเราให้เราต้องแบบพุ่งไปอ่ะค่อยๆทำเนาะซ้ำๆซ้ำๆแล้วพอถึงจุดหนึ่งอ่ะเราจะเลิกคิดนะเพราะมันเป็นกิจกรรมที่ซ้ำกันไปในแต่ละวันอันเนี้ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างผ่อนคลายทีเดียวนะครับเกม Stardew Valley ก็คล้ายๆกันเนาะหรือว่าเกมทำนองเนี้ยที่มันเป็นเกมแบบมีกฎชัดเจนทำอะไรซ้ำๆนะแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เร่งเร้าเรานะครับอันเนี้ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นภาระบำบัดนะ Power Wash เงี้ยนะครับคืออันนี้ลุงมาก็ไม่เคยเล่นนะแต่เขาบอกว่าความรู้สึกที่เราได้เอาของสกปรกมาให้ไหมเราแบบฉีดน้ำจนมันแบบเกลี้ยงเกลาสะอาดอย่างเงี้ยแล้วระหว่างที่ฉีดไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรหมายถึงว่าเราคงไม่ได้วางแผนอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่าการที่ทำความสะอาดสิ่งนั้นให้มันสะอาดใช่ไหมแล้วมันก็ rewarding เนาะคือพอ มันจบแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของแบบของใหม่มันวาวอะไรขึ้นมาเงี้ยมันมันให้ความรู้สึกดีทางใจพวกเนี้ยมันคือเกมที่เน้นสายบำบัดนะครับในขณะที่มันจะมีเกมที่อยู่ตรงกลางนะอันนี้น่าสนใจมากคือเกมพวกนี้มันเรียกร้องการตัดสินใจนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกดีนะครับมัน rewarding อะดรีนาลีนสูบฉีดนะเช่น Call of Duty นะครับเกมแบบ เอ พี เอส ยิงกันดูจากภาพมันดูไม่น่าจะพักผ่อนมากถูกไหมโอ้โหยิงกันเละเลยเนาะแล้วถ้าคนเคยเล่น Call of Duty เนี่ยมันคือแบบรวดเร็วรุนแรงตั้งใจนะครับแบบโอ้อะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรายิงได้เราจะรู้สึกสนุกนะเดี๋ยวเช่นเดียวกับเกมกีฬาเนาะ เอฟ ซี ยี่สิบสี่เงี้ยก็เหมือนกันนะครับคือเล่นปุ๊บอ่ะคือถ้าคนเล่นคุ้นๆเนาะมันก็กลายเป็นเรื่องทักษะใช่ไหมอ่ะเล่นปุ๊บตอบสนองเนาะแล้วก็เตะเข้ามันมีความเครียดไหมมีนะมันมีความเอ่อเข้มข้นไหมมันมีนะครับมันเรียกร้องการคิดแต่ว่าการคิดในที่นี้เนี่ยมันจะเป็นการคิดอารมณ์แบบคล้ายๆสัญชาตญาณนะอ่ะลงไปอีกแบบอีกแบบเนาะแล้วก็ตอบสนองเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเราชนะแล้วยิงประตูเข้ามันจะฟินมากใช่ไหมเอออันนี้มันก็จะเป็นความรู้สึกอีกแบบนึงนะครับถ้าเราทำไปถึงจุดนึงอ่ะมันจะเข้าไปสู่สภาวะของ flow state นะครับก็คือแบบไหลลื่นเนาะไปเรื่อยๆเหมือน Call of Duty เนี่ยอันนี้ชัดเจนมากคือถ้าใครเคยเล่นเนาะเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดยิงแล้วตายตายก็ไม่เป็นไรวนมาเล่นใหม่วนไปวนมายิงแต่ยิงได้อะไรเงี้ยมันก็จะวนพอมาถึงจุดนี้ลงมาก็เลยตัดสินใจได้อ๋อได้คำตอบนะว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยคือสาเหตุอันนึงที่เราจะเล่นเกมเนี่ยนะแล้วเราไม่เล่นนะครับเราแบบเล่นเกมปุ๊บเปิดมาโอ้ไม่เอาดีกว่าแล้วก็ปิดเครื่องไปดู Netflix แทนไปดู YouTube แทนหรืออ่านการ์ตูนหรือแม้แต่การที่ไถ Facebook แทนเนี่ยเพราะว่าการทำกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า cognitive load มีโหลดทางใจนะทำแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถามว่าไอ้ความรู้สึกนี้มันผิดไหมเนี่ยลุงมาพูดเลยว่ามันไม่ผิดนะครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นได้นะก่อนหน้านี้ลุงมาจะรู้สึกผิดนะว่าเอ้ยแบบซื้อเกมมาแล้วไม่เล่นดองหรือเปล่านะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดอย่างเงี้ยนึงก็คือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยเกินไปมากกว่าในวันนั้นๆนะแล้วก็พลังใจเราเราไม่ไหวแล้วเงี้ยก็แค่หยุดก่อนนะครับไปทำกิจกรรมที่มันแมทช์กับระดับของ energy ของเราเท่านั้นเองนะแล้วก็วันไหนที่เราพร้อมนะเราก็กลับมาเล่นเกมได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วกิจกรรมพักผ่อนในโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องเหล่านี้ใช่ไหมอันนี้คือกิจกรรมในเชิงดิจิตอลนะเรายังมีกิจกรรมที่เป็น physical นะครับออกไปดื่มกาแฟตั้งแคมป์ไปเดินห้างไปอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกอีกแบบเกมใน list ของท่านผู้ชมที่เล่นอยู่เป็นประจำเป็นแบบไหนนะก็บอกกันมาได้เหมือนกันโอเคลุงมาขอลาแล้วนะเจอกันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับ